เมื่อคืน เขาเล่นกิจกรรมไว้สูงมากนะคะเขามีการแข่งขันเขากล้าที่จะแข่งขัน เพื่อจะเอาชนะให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ดี ทั้งๆที่ในใจของเขา มีอะไรมากมาย แต่ไม่เคยแสดง เมื่อมีโอกาสได้แสดงออกเขาก็บอกความจริง เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ไม่ดีมันเป็นอดีต อดีตปัจจุบันเราก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้ ขอให้เป็นบทเรียน นะคะ ลูกศิษย์ทุกคนที่มาอยู่กศน ทุกคนที่ว่ามีปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาพวกเราคงมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ปัญหาแล้ว เราจะเดินต่อเหรอ เราก็ไปดูปัญหาตรงนั้น แล้ว ปรับปรุงชีวิตตัวเองใหม่ เมื่อมาอยู่ในค่ายกศน เราทำยังไงกับคนกศน เราทำยังไงที่ให้กศนเท่านั้น ให้คนรู้จักสิ่งที่ดีๆ คุณากรเป็นคนหนึ่ง ที่เขามีความกล้า ผิดยอมรับผิด นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เป็นสิ่งที่อดีตให้เราลืมไป แต่ขอให้เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต ต่อไปนี้คงไม่มีอีกแล้วแบบนั้น พร้อมทั้งพวกเราด้วย ไม่ใช่คุณากรคนเดียวนะคะ คุณครูถึงเลือกเขา ขอทุกคนเขามีสิ่งที่ดี ให้อวด อวดในสิ่งที่เขาผิดพลาด แล้วมาบอกเพื่อนๆ นี่คือบทเรียนอันล้ำค่านะคะ บทเรียนล้ำค่าที่สุดเลย ต่อไปนี้ เราเมื่อมีแต่เราจะต้องไม่เป็นคนอวดดี ต่อไปนี้นักศึกษากศนพร้อมทั้งคุณากรด้วย จะไม่เป็นคนอวดดี เรามีที่ให้อวดทุกคนในต่อไปนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสียใจนะคะ คุณครูเข้าใจเข้าใจชีวิตของวัยรุ่น นะคะ เคยไปสัมภาษณ์มาแล้วเหมือนกัน ก่อนที่จะรู้จักกัน รู้จักเขามาก่อน เช้านี้เสนอปัญหาอาชีพเขามา เขาบอกผมผอครับ ผมไม่มีชื่อในห้องสอบ ผมไม่ได้สอบ ผมไม่มีคะแนน แล้วถามว่าเธอไปอยู่ไหนมาล่ะ ผมไปติดคุกมาครับ คำพูดคำนี้ ทำให้คนกล้า เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ปัญหาตรงนั้นหายไปแล้ว หายหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวเขา แล้วเขาก็จะเก่งขึ้น จะดูแลแม่ เมื่อวานเมื่อคืนเราได้ยินแล้วเนาะ จะดูแลแม่ นะคะ ราะฉะนั้น เอ่อครูครูจะบอกว่า นักศึกษาของครูทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่ เรามีของดีให้อวด แต่เราจะไม่เป็นคนอวดดีค่ะ
อ่ะตบมือให้ท่านผอหน่อย คุณอากรอยากจะพูดกับครูไหมสักคำสองคำนะ อ่ะหลังตรงลุกที่นั่งอยู่ ให้เกียรติเพื่อนนะ
ตั้งแต่วันแรกที่ผมออกมาเนี่ยผมก็ ไม่เคยคิดเลยว่า ถ้าผมกลับมาชีวิตอาจารย์จะรับผมได้ไหมเพื่อนเพื่อนจะรับผมได้ไหมผมก็คิดนะผมก็อายเหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่ผมออกมาแล้วตอนนี้ผมอยู่ด้านใน พ่อที่เหลือเขาสอนผมว่า ให้ผมเป็นคนยอมรับความผิด กล้าทำกล้ารับผิด ก็แต่ผมออกมาผมก็พยายามทำใจอยู่ประมาณสองสามเดือน แล้วกลับมาเรียนต่อ ด้วยวิถีทางตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกลับมา พอพอได้ไปเจอผอผอบอกผมว่า ว่าหายไปไหนมา ผมบอกว่าผมไปติดคุกมา คดีอะไรผมก็บอกว่าฆ่าคนตายผอคอยให้กำลังใจผม วันนั้นผมแอบไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่านอกจาก คนในครอบครัวแล้วก็ มีผออีกคอยที่ให้กำลังใจผม ที่ผ่านมาผมอาจจะดื้อบ้างอาจจะซนบ้างอาจจะมีแอบดูดบุหรี่แอบดื่มเหล้าบ้าง ผมก็ขอขอโทษครับผอ ผมจะไม่สัญญาว่าผมจะเป็นคนดีแต่ผมจะทำให้ผอเห็นครับ
อ่ะตบมือให้ เพื่อนเพื่อนน้องๆพี่ๆที่จะเป็นคนดี เราจะพูดอะไรกับผอพูดนะ อ่ะทั้งหมดทหาร